นวนิยายแฟนตาซีเรื่องดินแดนดอกไม้สีดำกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนางฟ้าองค์หนึ่งและแม่มดคนหนึ่งทะเลาะกันเรื่องแหวนวิเศษทั้งสองจึงพากันมาที่ตุลาการตุลาการผู้นี้มีความซื่อสัตย์และยุติธรรมและท่านไม่มีมรดกแต่ดั้งเดิมดังนั้นจึงมีความยากจนท่านมีบุตรชื่อน้องแอนซึ่งเป็นผู้กล้าหาญและมีความกตัญญูส่วนภรรยาของท่านได้เสียชีวิตไปนานแล้ว นางฟ้าและแม่มดก็ขอให้ตุลาการตัดสินแหวนวิเศษนี้ว่าเป็นของใครแม่มดได้ขโมยแหวนไปจากเธอแต่แม่มดก็บอกว่าได้ซื้อแหวนมาจากผู้วิเศษในดินแดนแห่งดอกไม้ดำซึ่งไม่เป็นความจริงแม่มดมีนิสัยชั่วร้ายนางอยู่ตามลำพังที่ดินแดนแห่งดอกไม้สีดำและได้ถูกผู้วิเศษสาปแช่ง เพศหรือนางไม่ได้แต่นางจะสาปผู้ชายได้ไม่เกินสองครั้งมิฉะนั้นคำสาปของนางจะกลับสู่ตัวเอง วันหนึ่งแม่มดได้แอบไปเที่ยวในอุทยาน นางฟ้าและได้ขโมยแหวนของนางฟ้ามาตุลาการขอแหวนมาพิจารณาสิ แหวนนั่นไม่มีรอยจารึกเลย ยากที่จะรู้ว่าเป็นของใครท่านจึงส่งแหวนให้แม่มดแล้วให้แม่มดเธอใช้แหวนวิเศษนี้ทำอะไรได้บ้างแม่มดมาดูแต่ไม่มีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นตุลาการจึงขอแหวนส่งให้นางฟ้า เธอให้นางฟ้า ลองสิว่าเธอทำอะไรได้มั่งกับแหวนองค์นี้ วงนี้ เมื่อนางฟ้าได้นางฟ้าก็เอาแหวนไปแตะที่แหวนเงินของตุลาการสวมอยู่แหวนเงินของตุลาการกลายเป็นสีทองทันที เป็นของที่รู้จักเท่านั้นแหวนนี้เป็นแหวนของนางฟ้าตะตุลาการตัดสินแล้วส่งแหวนให้นางฟ้าแม่มดพูดเยาะเย้ย พูดพร่ำว่า แต่ทำไมฉันไม่ได้แหวนที่ฉันอยากได้ ดังนั้นขอให้ท่านมีศีรษะเป็นดอกไม้ดำเถิดแม่มดสาปและเอาคาถาวิเศษของนางแตะร่างตุลาการศีรษะของตุลาการกลายเป็นดอกไม้สีดำทันทีเมื่อแอนเห็นก็ คร่ำครวญร้องไห้เพราะบิดาของเธอกลายเป็น เป็นผู้ชายที่มีศีรษะดอกไม้สีดำแต่นางได้บอกว่าภายในคืนนี้ศีรษะของท่านจะกลับมาเป็นดังเดิมขอให้พร แม่มดจึงสาปครั้งที่สองแต่ถ้าคืนนี้ไม่มีใครเห็นศีรษะของท่านก่อนสว่างท่านจะอยู่กับฉันในดินแดนแห่งดอกไม้สีดำทันที และท่านจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อนางฟ้าเห็นคำสาป นางฟ้าจึงแก้คำสาปว่า น้องแอน ท่านกล้าหาญท่านตามท่านตุลาการโดยลำพังแล้วถึงแดนแห่งดอกไม้สีดำและจูบแหวนวิเศษของฉันต่อหน้าฉันแล้วเอาแหวนแตะร่างของท่าน ท่านจะจดจำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และพ้นคำสาปของแม่มดแม่มดจึงไม่ขัดเคืองเพราะนางจำได้ว่า นางจะสาปผู้ชายคนเดียว เกินห้ามเกินสองครั้งไม่ได้มิฉะนั้นคำสาปจะเข้าตามคำสาปแช่งของผู้วิเศษในค่ำคืนนั้นแอน ก็มีความห่วงใยบิดาของเธอมากได้เข้ามือไปสัมผัสบิดาพบว่าใบหน้าของบิดาเหมือนคนปกติแต่เธอดีใจจะลืมคำสาปครั้งที่สองของแม่มด เธอจึงสะดุดตะเกียง ศีรษะของบิดาเป็นจริงอย่างที่เธอรู้สึกด้วยสัมผัสและเอียงตะเกียง ใกล้บิดายังหลับอยู่ เมื่อดูจะชัดด้วยความชื่นชมยินดีน้ำมันกระเด็นหยดใส่ตะเกียงไหลลงสู่ตุลาการตกใจตื่นทันทีที่รู้ตัว รู้สึกเศร้าแต่ฉันเคราะห์ร้ายอีกแล้วพรุ่งนี้ฉันพ้นคำสาปของแม่มดแต่เดี๋ยวนี้ฉันตกอยู่ในอำนาจของแม่มดอีกแล้วฉันต้องอยู่ในดินแดนแห่งดอกไม้เชียวหรือ ด้วยอำนาจแห่งคำสาปของแม่มด ทันใดนั้นร่างของตุลาการก็หายวับไปกับตาเมื่อแอนเห็นพ่อหายก็ตกใจด้วยความแค้นความโศกเศร้าอันมากเธอจึงติดตามบิดาโดยลำพังในคืนนั้น เมื่อเธอออกมาถึงนอกบ้านก็พบ ร่างของนางฟ้าองค์เดิมนางฟ้าพูดว่า โปรดชี้ทางให้ฉันไปด้วยที่ดินแดนแห่งดอกไม้ ดำด้วยเถอะค่ะแอนอ้อนวอนที่นั่นเป็นที่อยู่ของแม่มด นางฟ้าพูดฉันไม่เคยไปที่นั่นเลย แต่ฉันจะนำแหวนวิเศษของฉันไปด้วยและบางทีแหวนนี้จะช่วยเธอได้แต่จูบเอาเพียงแหวนสัมผัสกับก้อนหิน นำทางกลายเป็นทองเธอเอาทองไปแจกอาหารค่าที่พักต่างๆไปเรื่อยจนถึงดินแดนเขต นั้นก็เริ่ม มืดและมีกระท่อมซึ่งอยู่กับชายรกร้างกว้างใหญ่ในกระท่อมนั้นมีหญิงแก่คนหนึ่งอาศัยอยู่โดยแอนได้พูดคำว่าโปรดชี้ทางให้ฉันไปด้วยเถอะในดินแดนแห่งดอกไม้สีดำด้วยเถอะค่ะฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนหญิงแก่พูดแต่หมูฉันเคยไปที่นั่นบ่อยฉันรู้หมูของฉันเป็นหมูสีขาวตั้งแต่กลับมาดินแดนแห่งดอกไม้สีดำทุกครั้งมันก็เป็นสีดำมันกลับกลายเป็นหมูสีดำเหมือนถ่านเลยฉันรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานั้นกลายเป็นสีดำทั้งหมดตามคำสาปของแม่มดหมูของฉันชอบไปที่นั่นทุกๆคืน มันจะไปเพื่อไปกินเผือกกินมันอยู่ที่นั่นหัวเผือกนั้นเป็นรสวิเศษและเป็นยาเสพติดและมันเดินทางนั้นไปโดยฉันไม่รู้ว่าฉันแก่แล้วฉันวิ่งตามมันไม่ทันดังนั้นแอนพูดว่าฉันจะนอนหลับข้างๆหมูนะยายและคอยอยู่กระทั่งมันออกเดินดินแดนแห่งดอกไม้ดำและฉันก็วิ่งตามมันแต่เธอนอนอยู่บนกองฟางใกล้ๆหมูตัวนั้นเวลาเที่ยงคืนมีดวงจันทร์วันเพ็ญส่องสว่างหมูตื่นขึ้นมาและออกวิ่งแอนก็ผวาลุกขึ้นมาวิ่งตามวิ่งตามไปเรื่อยๆผ่านทุ่งรกร้างกว้างและเดินผ่านดินแดนมหัศจรรย์ที่มีพื้นดินสีดำดอกไม้สีดำปราสาทเนรมิตมหัศจรรย์หลังนั้นเป็นปราสาทสีดำทั้งหลังและตัวเธอและเสื้อผ้าของเธออยู่ก็ไปอยู่อยู่อยู่ดีๆก็เป็นสีดำทันทีซึ่งเข้าใกล้ไปในดินแดนแห่งดอกไม้สีดำเธอผูกหมูไว้กับต้นไม้แห่งหนึ่งด้วยเถาวัลย์สีดำและเข้ามาในปราสาทนั้นไฟสว่างห้องหนึ่งเข้าเห็นแม่มดเห็นพ่อกำลังหลับสนิทเธอย่องย่องเข้าไปปลุกพ่อกลายเป็นผู้ชายสีดำไปแล้วแต่พ่อก็จำลูกไม่ได้แล้วท่านก็จำทุกสิ่งทุกอย่างจำไม่ได้เธอจูบแหวนแล้วเอาแหวนนั้นแตะพ่อทั้งสองพากันออกจากปราสาทแม่มดรู้สึกตื่นขึ้นมาด้วยความโมโหก็สาปว่าขอให้เจ้าทั้งสองตายไปเดี๋ยวนี้ซึ่งเหตุการณ์นั้นตามคำสาปของผู้วิเศษคือคำสาปเป็นครั้งที่สามของแม่มดนาง จึงแก่ความตายกลายเป็นต้นไม้พ่อและแอนกลับเป็นคนผิวขาวดังเดิมรวมทั้งเสื้อผ้าก็กลายเป็นสีปกติปราสาทเนรมิตสีดำกลายหายวับดินแดงแห่งดอกไม้สีดำก็กลายเป็นทุ่งกว้างอันกว้างใหญ่ไพศาลและมีต้นไม้ป่าไม้ขึ้นอย่างสวยงาม นี่เป็นครั้งแรกของคำสาปของแม่มดเมื่อแม่มดตายไปทุกสิ่งทุกอย่างก็พ้นคำสาปนี่แสดงว่าเคราะห์ร้ายไม่อยู่กับใครที่ไหนนานแล้วและเป็นเวลาหนึ่งของเคราะห์ร้ายก็สิ้นสุดซึ่งต่างกับความชั่วร้ายเมื่อเกิดขึ้นกับใครมันก็อยู่กับคนนั้นตลอดไปจนกว่าเขาจะสำนึกกลับไปในประพฤติกรรมที่ดีมิฉะนั้นเขาไม่ความสุขเลยแม้แต่มีฤทธิ์มีอำนาจในที่สุดก็ต้องตายเพราะความชั่วร้ายของตัวเองตุลาการและแอนมาถึงต้นไม้ที่ผูกหมูไว้แล้วมันก็กลายเป็นหมูสีขาวดังเดิมสัตว์ที่น่าสงสารกำลังหิวโหยและอ่อนเพลียเธอเข้ามาแก้เชือกแล้วก็ให้มันกินน้ำหัวเผือกสัตว์ต่างๆไม่ต้องวิ่งไปไกลแสนไกลเพื่อหากินที่นี่นอกจากนั้นได้หลงอยู่ที่นี่มันก็กลับคืนไปภายใต้ของแสงเดือนฉายเดินผ่านทุ่งหญ้าอันกว้างที่มีดอกไม้งามเป็นสารสวัยเข้าถึงเมืองที่อยู่ในเวลารุ่งอรุณพอดีในเวลาขมุกขมัวของตอนเช้านางฟ้าได้ขอแหวนคืนได้เอาหมูไปส่ง ให้แก่หญิงแก่เธอกล่าวขอบคุณและมอบก้อนหินซึ่งกลายเป็นทองเพราะอำนาจแหวนวิเศษที่เธอมีอยู่ให้แก่หญิงชราให้เป็นของขวัญแก่เธอนับแต่นั้นมาพ่อและแอนก็อยู่ด้วยความสงบสุข